โอเคครับผมก็สวัสดี FC ชาวว่าวทุกคนนะครับ ก็วันนี้อยู่กับสนามนะครับ อีกฝั่งหนึ่งของเดลิงนะครับ ตรงข้ามกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยมีไฟฟ้าแรงสูงด้วยอันตรายอยู่นะ <laughs> ก็มา test เบ้านะครับ150 เซนนะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวลูกค้าจะมาเอานะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มา test ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผม mark จุดไว้ก่อน mark จุดไปก่อน เผื่อมันเลื่อนเผื่ออะไรนะครับอ่ะ เดี๋ยวติดตามชมนะครับ วันนี้มาคนเดียวเลยนะครับ พอมีลมอยู่นะ พอมีลมอยู่นะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีชาวว่าวนะครับ ก็วันนี้มาที่สนามนะครับ แดดแรงมากนะครับ ว่าวขึ้นชันมากนะครับ ลมมันเบานะ อันนี้ผมใส่ดินน้ำมันถ่วงช่วยแล้วนะเนี่ย มันยังไม่ใส่เลยนะครับ ลมเบามากนะว่าวขึ้นไปชันนะครับลอยลมเลย เดี๋ยวต้องใส่จะต้องใส่อีกสักนิดนึงนะครับ ใส่อีกสักนิดนึงนะครับ ลมเบามากนะครับ ลมเบามากนะครับ ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ โอเคนะครับ ก็เมื่อกี้เนี่ยว่าวมันชักหน้าไปนิดนึงนะครับ มันเลยลอยลมนะครับ แล้วก็ผมก็ใส่ดินน้ำมันเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ปรับชักหลังอีกหน่อยนึงนะครับ ทีนี้เนี่ย ว่าวเนี่ย มันปีกมันไม่ได้เป็นปีกแหลมแล้วก็ไม่ได้แข็งด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยว่าวตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างนิ่งนะครับ ธนูก็ฟังได้เรื่อยๆนะ ธนูเสียงใบใหญ่นะครับ ลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้สนนะ ตัวนี้ยังไม่ได้สนนะครับ แดดจ้ามากนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมถ่ายถูกไหมเนี่ย ลมเบานะครับ ลมเบา ปีกมันไม่ได้แข็งมากไง มันจะค่อนไปทางนิ่งซะมากกว่านะครับ แล้วก็ด้วยทรงด้วยนะครับ สายนี้แบบเน้นกลางคืนนี่เหมาะนะ ทั้งธนูทั้งว่าวเลยนะครับ ฟังได้เรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าสไตล์นี้นะครับ ก็ถ้าอยากแก้ให้มันส่ายดีๆนะครับกว่านี้นะครับให้มันเบากว่านี้ก็ต้องลดธนูออกนะครับ เอาสักข้างละ1 นิ้วเลยนะครับให้มันเบาๆเลยนะครับ ถ้าลูกค้าไม่รีบนะ แต่ถ้ารีบเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะได้ test อีกเมื่อไหร่นะครับก็อันนี้ก็มีจังหวะมา test ให้นะครับ มันแก้ได้หมดนะครับถ้าอยากได้เบากว่านี้ก็แค่ลดธนูนะครับแต่ว่าเราก็ต้องมา test ใหม่นะครับ ไอ้ test นี่แหละประเด็นนะครับ <laughs> test นี่แหละประเด็นเลย แต่ว่าวตัวนี้เนี่ยถือว่าสมดุลดีนะครับ ติดแค่ว่าธนูมันดูหนักไปหน่อยนะสำหรับว่าวปีกอ่อนนะครับ ปีกก็ เหมาะกับค้างคืนนะ ฟังได้เรื่อยๆนะธนู วันนี้ลมเบามากนะครับวันนี้ลมเบาจริงนะครับ อันนี้ก็ปล่อยสูงอยู่นะครับ ไม่ใช่แล้วเชือกมีแค่นี้แหละนะครับ ถ้าอยากได้สูงกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วนะครับ ลมหมดนะครับลมจะหมด จะค่อนข้างไปทางนิ่งนะลมหมดแล้ว นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวผมสาวลงแล้วกัน โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ